อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับในฟิล์มคิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักกระช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยมาดูกลุ่มกันก่อนมาแจ้งโกไทม์กันสักนิดหนึ่งรอบเที่ยงมา โกไทม์รอบเที่ยงวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็เลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะมาดูในกลุ่มสักนิดนึงนะวันนี้บรรยากาศในกลุ่มก็คึกคักกันอยู่ตั้งแต่รอบเช้าแล้วเมื่อกี้พี่คิงมึงไปลองรถซิ่งให้คุณมิกมาตอนสิบโมงกว่าๆไม่จ่ายเลยยัดพ่อมึงเออแต่รอบสิบเอ็ดโมงจ่ายอยู่นะนี่ดูโอ้โหรอบสิบเอ็ดโมงแดจังกึมน้องหยกได้กับแดจังกึมบ่อยๆช่วงนี้นะเออรอบสิบเอ็ดโมงพี่คิงว่าจะลองสาวถ้ำแต่เมื่อกี้ลองพักไปก่อนนี่เมื่อกี้มีสาวถ้ำใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออถูกต้องรอบสิบเอ็ดโมงมีสาวถ้ำตอนแรกก็จะลองแต่ติดธุระพอดีก็เลยไม่ได้เล่นนะก็มาตอบรอบเที่ยงเลยแล้วกันนะครับนะว่าจะไปแมวอยู่เหมือนกัน <laughs> เออกูก็ไม่รู้ยังไงนะใจแบบอยากไปเกมนั้นแต่ก็เล่นอีกเกมหนึ่งก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มนะครับนะเพิ่งดูกันไปรอบสิบโมงก็ไม่มีอะไรมากนะเออก็เลื่อนให้ดูแบบรวดเร็วแล้วกันนะเออสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็นะจะได้เห็นคร่าวๆอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมเราพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเพื่อนๆก็จะแค่มาลงมาบอกนะเออคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์หรือดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับมาเฮ้ยเหนื่อยมาพี่คิงมาลอง Queen of Bounty ดูหน่อยซิพี่คิงรู้สึกว่าช่วงนี้เกมห้าช่องกระจายดีมาลองดูซิว่าเกมนี้จะเหมือนกับเกมสามีมันไหมนะไอชื่อเกมแล้วกัปตัน Bounty เกมกัปตัน Bounty ช่วงนี้ฮิตมากในกลุ่มเรากลับมาเล่นกันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกมนี้ไม่จ่ายพี่คิงไปต่อแม่อีกเกมนึงถ้าไม่จ่ายวันนี้พี่คิงน่าจะต้องพักกันแหละเพราะเมื่อวานเราแตกมาเยอะวันนี้ค่อนข้างจะแข็งนะพี่คิงว่าแข็งแต่รอบเช้าแล้วอ่ะโอเคไปเริ่มกันเลยครับผมอ่ะมาห้าร้อยรอบนี้มาลองดูกันซิห้าร้อยนี่เยอะมากแล้วนะเออแต่เมื่อวานเราได้มาหมื่นหนึ่งรวมๆกลมๆน่าจะหมื่นหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดพี่คิงได้หมื่นหนึ่งแต่เมื่อวานได้สองเกมนะไม่ใช่เกมเดียวโอ้โหสองตัวเออโอ้เออลืมพูดไปเลยในกลุ่มเรานะโอ้โหโชคดีมากเลยคุณชื่ออะไรเลยนะที่ชื่อดีๆใช่ไหมคุณดีพี่คิงเรียกคนดีแล้วกันผมเมื่อวานได้แหวนทองกลุ่มกิจกรรมของเราโอ้โชคดีด้วยนะครับยินดียินดีเออโชคดีด้วยอะไรล่ะโชคดีคนเดียวยินดีด้วยนะครับโอ้โหเหลือเชื่อนะเออมีคนโชคดีแม่งเออแต่เมื่อวานก็เฉียดเฉียดหลายคนนะน้องยงน้องหยกอะไรก็เฉียดเฉียดนะแต่น้องหยกน่าจะใช้ดวงกับการสิได้ได้ดวงกับเกมแดจังกึมไปเยอะแล้วเลยอดแหวนนะเออพี่คิงไม่ได้นะบอกก่อนพี่คิงก็ไม่เฉียดเลยออกบ้าอะไรสี่เก้าสี่มันห้าเก้าสี่หรือสี่เก้าสี่เมื่อวานอะไรสักอย่างเก้าสี่นี่แหละบ้ามากอืม โอ้แม่งเงียบจังวะ เอ้ย เอ้ย มาไหม มาไหมมาเถอะมา มาเถอะมา มาเถอะนะคนดีของพี่มาเถอะนะแม่มึงไม่มาเอ้ยได้อยู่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 อือหือไม่เห็นเงาเลย โอ้คนดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ยอีกรอบหนึ่งมาเถอะนะคนดีโอ้โหมันจะเลยทำไมเนี่ยอ้าย มาเอาอะไรดี ตันเลยไหมมาคูณสี่สิบแม่ง ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ฝากความหวังไว้ที่น้องคนดีแล้วกันนะน้องนะวันนี้โอ้ยละวายสองช่อง อะไรอ่ะเฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นโอ้
Nice.
เอ ป้าบมาวายวายอือหือมึงก็กวนตีนกูเหลือเกินวายโอ้ สองรอบแม่งเอ้ยไม่คำนวณ เออ มี เอได้อยู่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 มีอะไรอือหือ โอ้ยช็อตตัวแพงมึงไม่คำนวณละพี่
Nice.
เอมาอุ้ยห้าตัวอุ้ยสี่ร้อยกว่า โอ้ โหนั่นคูณแค่นิดเดียวเองนะนั่นน่ะอุ้ยสี่ร้อยห้าสิบห้าดู เจ เอาเว้ย โอ้เจ็ดร้อยสามสิบเปิดมาโอ้พี่คิงชอบตัวคูณที่สุดแล้วนะดู โอ้เป็นหกแม่งจ่ายเจ็ดร้อยกว่า เกมนี้บอกเลยต้องกดคูณตันเท่านั้นมึงอย่าไปกดคูณ ไอ้ยี่สิบไอ้สิบหมุนอะไรอะเลอะเทอะมึงจะพี่คิงหมุนทิ้งหมดเกมนี้วัดกันที่คูณรอบเดียวให้มี combo เนี่ยปึ้ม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  แต่ถ้าคูณสี่สิบไม่คำนวณเลยก็หน้าแห้งนะบอกก่อนแต่เชื่อพี่คิงเกมนี้จากประสบการณ์เจ็ดล้านปีนะพี่คิงลองหลายรอบแล้วพี่คิงรู้สึกว่าคูณสี่สิบจะดีกว่าทุกตัวคูณเลยนะ
Nice.
ป้าบ
Excellent.
ป้าบเอออุ้ยหกสิบอืมสวยโอเคเอาเว้ย วันนี้น้องหญิงมาดีเว้ย เรียกน้องหญิงเลยเออ ยังไงสิ ยังไงสิ เออ เนี่ยเมื่อกี้เหมือนที่บอกเมื่อกี้ตอนแรกว่าจะไปแมวมีความแบบเขาเรียกพี่คิงว่าไงมีความแบบจุดชะงักกูอยากไปเกมนี้มากกว่าเออ นะ เห็นไหมเราเลือกเกมถูก บอกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องใช้เซนส์นิดนึง
Excellent.
อือหือได้อุ้ยอุ้ยแม่งเลี้ยงเจ๊ เอาเว้ยแตกนอกก็ดูดีร้อยสี่สิบเอ็ดได้อยู่ อ๋อ คิวมา เอาเว้ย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  อือหือ อือหือแต่เกมนี้เอ้ย เอ้ยหยุดเออรอบสองอุ้ยหางโผล่อีกตัวหนึ่ง โอ้กำลังจะบอกเลยว่าเกมนี้เข้าฟรียากพอๆมาจองหนึ่งเลย โอ้นี่มาสองรอบติด ป้าบ ป้าบมา ป้าบมาป้าบมาวายสามแถวป้าบมานั่นแหละ นี่มันต้องอย่างนั้น โอ้โหไม่ต้องไปไล่สามอ่ะเว้ยเอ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 ้ย
Nice.
โอ้โหเกือบฟรีใน โอ้โห โอ้ bet เจ็ดแม่งจ่ายน้อยกว่า bet หกอีกดูโอ้ได้สองหกห้าเองอ่ะ อุ้ย โอ้ bet หกก็ทำไว้ดีทำไม bet เจ็ดสู้ bet หกไม่ได้ล่ะโอ้แต่เกือบได้ free spin ด้านในเมื่อกี้แม่งหางแลบมาแล้วโอ้แต่ไม่ลง โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ โอ้แต่เอาเรื่องอยู่นะดู โอ้ combo ก็ดูดี
Great job.
มาลุกมามาลุกมาอีกสักรอบได้ไหม อีกสักรอบได้ไหม
Nice.
อีกสักรอบได้ไหม คนนี้เร็วอยู่นะอุ้ยสองตัว นี่ยังไม่ถึงสิบนาทีห้านาทีก็ไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ยดูโอ้เข้าฟรีสองรอบดู โอ้
Excellent.
เนี่ยเหมือนที่บอกช่วงนี้ เมื่อกี้พูดไม่ทันจะจบแม่งเข้าฟรีก่อนตกใจ
Job.
เหมือนที่บอกช่วงนี้เกมห้าช่องอะมาแรงมากพี่คิงว่า เอออีกเกมหนึ่งช่วงนี้เขาเห็นอีกเกมหนึ่งช่วงนี้รู้สึกว่าในกลุ่มเราเริ่มกลับมาเห็นเล่นแล้วทุก บ่อยวันนี้เออกูก็นะพูดงงๆสักนิดนึงยังไม่กินข้าว
Nice.
อื่นๆสักนิดนึงเมื่อคืนก็นอนดึกนะพี่คิงว่าช่วงนี้เกมห้าช่องแม่งจ่ายดีแล้วก็เกมเก่าๆเออเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือเกมไอ้เจ้าจิ๋ว ช่วงนี้เหมือนเจ้าจิ๋วเข้าฟรีแล้วจ่ายดีแล้วนะเออเท่าที่ดูดูในกลุ่มของเรา สองสาม วันแต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปลองเพราะมันไม่ใช่เกมที่พี่คิงถนัดสักเท่าไหร่ด้วย นะเพราะว่าเจ้าจิ๋วเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นเกมยุคแรกๆแต่ข้อเสียของมันคือ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเออไม่ใช่มันมีข้อเสียหรอกมันเข้า free spin มันต้องใช้ scatter สี่ตัวนะ เออพี่คิงเลยไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่เกมสายปั่นแล้วเข้าฟรีแล้ว scatter สี่ตัวแม่ง ยาก แต่จิ๋วนั่นแหละ จิ๋วเป็นยุคแรกๆที่พี่คิงรีวิวก็คือแม่งเป็นเกมที่ให้ free spin สิบห้าหมุนก็คือแม่งแจ่มมาก นะ แล้วจิ๋วเมื่อก่อนถ้าเข้า free spin ยังไงก็แตกเพราะแม่งเข้ายากจริงแต่เข้ายังไงก็แตกเอาจริงๆ bet สามเนี่ยแตก สองพัน ไม่คิงเคยเล่นไว้นะสมัยนู่นช่อง วี สอง วี หนึ่งนั่นแหละ จนมาถึง V นี่แล้วนะ <laughs> เออ อืม ยังไงสิ ก็ลองกันลอง พลิกๆแพลงๆกันไปช่วงนี้พยายามพี่คิงบอกไปแล้วพยายามวนเกมกันอย่าพยายามเล่นกระจุกกระจิกกันอยู่เกมเดียวเพราะช่วงนี้เกมที่เป็นเกมเจ้าตลาดค่อนข้างจะแข็ง อาทิเช่นเกม เจ้าแปะใครเช่นวินอ่าลูกรักเราเอง แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยรักกูเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ป้าบนาฬิกาเออนาฬิกาลุงป้อม เฮ้ย เฮ้ย โอเคแต่ช่องกูจะบินไหมเนี่ย โอ้ยพันเจ็ดแล้วนะ เออ
Nice.
สองพันมาลูกมา สองพันมาลูกมา เข้าฟรีไม่เข้าฟรีไม่รู้แต่ถ้าถึงสองพันกูเลิกมาถึงไหม
Nice.
โอเคเออถึงไหม โอ้โหปืนห้าช่องแม่งเออขาดช่องช่องสองแม่งไม่ลงมาสักนิดหนึ่งวะ เออรอบสาม รอบสามไปจบจบเลยไปทำไมล่ะลูก เลยไปทำไม ช่องเดียวโอ้ มาอีกรอบมึง ยังไงสิยังไงสิโอ้แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยอย่า โอ้โหไม่เห็นเงาเลย อืม เคป้าบคิวไปคิวหางโพอยู่เออมายังไงสิไว้สวยมาถึงไหมสองพันสวยน่าจะถึงเคพันเก้าโอ้ย อีกสักกรึบก็ไม่ได้ดูโอ้โหสองร้อยแปดสิบเจ็ดดู เออถึงไหมสองพัน อีกเจ็ดสิบอีกเจ็ดสิบ ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะ มาเถอะลูก มาเลยลูก หกพันเก้าแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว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  อย่าเลยนะขอร้องอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนะลูก โอ้โหยังได้อยู่เออ
Nice.
โอ้โห เฉียดไปเออไวว่ามา ถึงไหมอือหือทำไมสองพันกูมันช่างยากเย็นเหลือเกิน โอ้ อืม อ้าว อ้าว กลัวไม่น่าถึง ลงมาพันแปดเลย โอ้ทำไมเขายาก นิดเดียวนะ โอ้นี่รอบสองเออ
Nice.
ปึ๊บอือหือ โอ้ scatter สองตัวมาอย่างบ่อยเลยเนี่ยเป็นสิบเนี่ยดูปั๊บ ปั๊บไหมปั๊บไหมปั๊บไหมปั๊บปั๊บปั๊บมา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 ปั๊บปั๊บไม่มาโอ้โหรอบที่ห้าแล้วมั้งเนี่ย อืม โอเคเออ สองพันมาเออสองพันพอสองพันสองพันวงกลม หรือเราต้องกระโดดเป็ดดู มา
Nice.
อื้อหือ อือหือ เออ
Yes!
เอ๊ะอือหือขาดช่องสาม อีกนิดนึงได้ไหมลูกพ่อ มาน้องหญิงช่องหนึ่งโอ้โหน้องหญิง
Nice.
อืมโอ้โหไม่ถึงแล้วแหละพี่คิงว่า ทำไปทำมากูหายไปสามร้อย โอ้ยจะเอาแค่สองพันเองขาดอีกเจ็ดสิบเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยแล้วมึงเอ้ย ทำไมทำอย่างนั้น
Nice.
อืม อืม อืมเงียบจริงเงียบจัง
Yes!
ได้ไหมเคคิวลงมาเออลงมายังไงสิอืม
Wow! Come on! Nice.
อือเออได้อยู่
Excellent.
คิวโอ้โห เออ
Yes!
เอ๊ะ โอ้ หมดแล้วแหละพี่คิงว่า
Nice.
คำนวณหายเจ้ยวายสองแถวป้าบมายังไงสิ
Yes!
คอมโบหาย โอเค ไม่เอาแล้วพอหายไปสี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ยโอ้โหจะเอาแค่เจ็ดสิบขึ้นสองพันแม่งหายไปเกือบห้าร้อยดู โอ้แล้วเข้า free spin เมื่อกี้ตั้งสี่ห้ารอบสองตัวสองตัวสองตัวแม่งเอ้ยไม่ลงให้เลยนะโอเคถือว่าเรามาล้าง เรามาเอาค่ารถซิ่งของเราเมื่อกี้คืนได้นะ โอ้เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเหมือนที่บอกช่วงนี้เกมเก่าๆเริ่มกลับมาจ่ายบ้างแล้วอาทิเช่นจิ๋วบาวตี้อะไรแล้วแต่เกมวัวก็เริ่มกลับมาจ่ายแล้วนะเท่าที่เมื่อกี้ในกลุ่มตอนเช้าที่คนบอกเกมวัวอะไรพวกนี้กลับมาจ่ายพอสมควรแล้วเออก็ลองลองกันดูช่วงนี้พี่คิงแนะนำว่าให้วนเกมเอาพยายามอย่าเล่นกระจุกกระจิกกันอยู่เกมเก่าๆนะเพราะว่า รู้สึกว่าเกมแบบ ใหม่ๆก็แข็งรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ต้องกลับไปเล่นกับเกมเก่าๆบ้างแหละนะอ่ะโอเคอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไหมแนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ